ไฟอะดิไฟ มาเปล่า สวัสดีครับ อย่าเลยมันสั่นไฟ สวัสดีครับ ไม่ต้องโอยครับวันนี้มาขายเสื้อครับ อย่าหัวเราะมันเดี๋ยวมันสั่นโต๊ะ เฮ้ยเซฮายครับสวัสดีปีใหม่ทุกคน ยังไง มีหนวดขนาดนี้ยังน่ารักอีกเหรอ อันยองเฮ้ยอันยอง สวัสดีครับ ขำไม่หยุดนะขำไม่หยุดนะเดี๋ยวตอบอยู่เนี่ยตอบอยู่ สายเปล่า ใช่พี่เดชมาเองวันนี้ คูเมืองคูเมือง เดชคูเมืองแคปหนึ่งโอ้แคปไปเลยสอง นี่เลยตอบอยู่ อยากซื้อเสื้อเข้ามา ชอบไฟชอบ ไฟ request มานะทุกคน ลุงที่ไหนโอ้โห ลุงเดช เบาไว้ สวัสดีปีใหม่ทุกคน เดชคูเมือง ยังไง โซหลวมมากแน่นอนรอขนาดนี้ มาเลยเนี่ยรอตอบอยู่เข้ามา วางไว้ก่อนนะ ใจเปล่า คืนนี้เข้าเมืองไหม ไม่ได้เข้าครับ ใช่ครับหนวดเฟิร์มมาก ไม่ได้เจอนานบ้าแล้วบอกว่าเป็นพี่เต๋าเลย <laughs> นี่ฝ่าย request ให้ผมเป็นพี่เต๋าเนี่ย1 วัน มาไลฟ์ มีหนวดยังน่ารักเฮ้ยจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าร้องเพลงเพื่อชีวิตเลยเหรอ หนวดหักเพียนะลุงเนี่ยทำแม่ขำ มาสั่งเสื้อกันทุกคน หล่อเท่มีทิติ อวยเกินไปเปล่า อวยเกินไปเปล่า หนาวไหมพ่อค้า ใช้ได้เย็นๆน้องเพิร์ลใส่สีอะไรแม่ซื้อตามเราสีอะไรน้องเพิร์ลน่ะ สีขาวน้องเพิร์ลสีขาวไป เธอเหมือนลูแปงโฟคิง เอ๊ะลูแปงนี่คนไหน ลูแปงลูแปงลูแปงนะลูแปง
Netflix Netflix Netflix
ไม่ใช่ลูแปงโฟคิงอ่ะ
อ๋อ อ้าวดูกินดีกว่า
อ๋อลูแปงพี่เป้ปะใช่ไหม ใครอ่ะจำไม่ได้ผมไปดูมาละ เอฟหนวดหนึ่งเส้นค่ะอ๋อหนวดไม่ได้ สำคัญกับผมมาก ยังไงไม่มีใครมาซื้อเลย พ่อค้ารออยู่ มา15 นาทีเนี่ย หนวดพ่อค้าจะเอาจริงเหรอ พูดแบบนี้จบไลฟ์นะ ได้นี่เตรียมน้ำมาแล้วไม่เห็นเหรอเนี่ยเตรียมน้ำมาแล้วจะห้าวเกินไปไหมทุกคน <laughs> พ่อค้าโหด F พ่อค้าได้ไหม F ไม่ได้นี่ ไปใหม่ F เสื้อไม่ F พ่อค้า มาเลยครับผมรอตอบทุกคนอยู่นะ อันนี้เราเรียงไงเรียงเลยปะ มา รับเสื้อยืดแดงหนึ่งมาอ่ะ ผมตอบแป๊บนึง นะทุกคนน่ากลัวจัง โหดชิป ไม่ซื้อเสื้อแล้วจะซื้อหนวดพ่อค้าโอ้โห เข้ามาซื้อเสื้อกันแล้ว วันนี้อุตส่าห์มาหาไม่ซื้อเสียใจแย่ น้ำขิงหน่อยไหมสงสารพี่เดช เลิก F พ่อค้ากับหนวดก่อนนะฮะมา F เสื้อกันเลยฮะ ยังไง เดี๋ยว 5:20 ผมไปละ พ่อค้าต้องใส่ นี่ไง มาแล้วเริ่มมาแล้ว ขอรายละเอียดซื้อหุ้นหน่อยยังไง มาได้ อ๋อรูแปงอ๋อรูแปง อะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ นัทป่ะน่าจะใช่แต่มันมากฮะโฟคิง อย่าลืมไปดูบอกโลกให้รู้นะ อย่างนี้เหมือนกันยังไง หนวดทิพย์หนวดขยับใช่นี่ดึงหนวดฮะ สอนคุยพ่อฟ้าพ่อฟ้าเฉยเลยพ่อค้า พี่เดชไฟคิงเฮ้ยนี่ฮาว มาฮะ อย่าเพิ่งดูไลฟ์ดูไลฟ์ก็เข้ามาสั่งเลย อย่าปล่อยให้พ่อค้ารอนาน ยังไง ยังไง เก่าไง <laughs> ขำพ่อค้าสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน ขอบคุณที่มาดู มาแป๊บเดียว เดทมาแป๊บนึงตอบก่อน อ้าวยังไงพ่อค้ามาแล้ว <laughs> ปีใหม่เป็นไงบ้างครับทุกคน พ่อค้าโหดจัง แป๊บนึงผมพิมพ์อยู่ทุกคน ขายเสื้อไปด้วยนะฮะเสื้อยับแล้วพ่อค้ามันใส่กระเป๋ามาไงโอ้โหไม่มีตรงนี้ โอ้โห ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยคิดอยากจะไลฟ์ก็ไลฟ์ทุกคนเนี่ย มีคนบอกว่าให้พ่อค้าตามแม่ผู้โชคดีให้หน่อยขาดหนึ่งใครโชคดี ใคร อย่าลืมไป เขาเรียกว่าไปอะไรไปบอกเขาหน่อย <laughs> ทุกคน <coughs> พ่ออย่าคายวีนพ่ออย่าวีน เฮ้ย I don't understand but I love you. Yeah, I love you too. What I need I ชิเตรุ ไม่รู้อะ เราไม่ได้ เห็นโปรไฟล์ I love you I love you รับบัตรเถอะลูกรับบัตรคืออะไรอะ เขาบอกว่า90เนี่ย ทรงแบบเนี้ยดูแบบเป็นแมนจริงใจจริงใจเนี่ยวันนี้จริงใจมากเลย ยังไง ยังไง จะซื้อเปล่า เฮ้ย present พวงกุญแจหน่อยไฟ มีเปล่า รอแป๊บ บัตรเครดิตลูก เอามาอันเดียวไฟบอกมาอันเดียว นี่ น่ารักอะเปล่า พวงกุญแจนะครับผม แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคนไหลเข้ามาเทเข้ามา เดี๋ยวตอบเองวันนี้ เหมือนโดนขู่ให้ซื้อของ ไม่ใช่ มาขายของแบบจริงใจ แป๊บนึงนะรอแป๊บ แล้วคนมีหนวดใครชอบเซอร์มาทางนี้ กุญแจ169เอาไปแขวนได้ สวยๆของดีนี่ ความหนาโอ้ยหนวดอย่าเพิ่งนี่หนวด gameroom.addict เท่านั้นเข้าใจเปล่า Hello from Japan ไอชิเตรุ หล่อไหมมีเอาจริงๆถ้าผมมีหนวดจริงผมจะหล่อไหม จะไม่ซื้อเพราะหนวดเฮ้ยไม่ได้ดิวันนี้มาเต็มจริงใจ ทำไมวะ ไม่ได้ห้าวแค่จริงใจนะใช่เปล่า เนี่ยดูด้วยขายพวงกุญแจ เข้ากับหน้าไหม เออ มาซื้อด้วยเข้าใจเปล่า เฮ้ย อย่าให้รอนานไม่ชอบ เข้ามาเดี๋ยวตอบเลยเนี่ย ชอบหน้าเกลี้ยงๆมากกว่า อ่ะเดี๋ยวผมลงหน้าเกลี้ยงให้แต่ต้องเข้ามาซื้อกันก่อนเนี่ยผมรออยู่ผมรอตอบเลยเนี่ย หรือใครชอบพ่อค้าแบบนี้ ฮะ <laughs> เราก็ปีใหม่อะเนาะปีใหม่ก็อยากให้มีความสุข อย่าไปเครียดกับมัน เฮ้ย คิดถึงมาก อยากหอมแก้ม จะเปล่า รู้เปล่า <laughs> ขายอะไรอ่ะขายเสื้อครับเนี่ยเห็นเปล่า มาขายเสื้อยืดหัวเฉยเลยฮูดกุญแจด้วย ไม่ได้คงตีมอยู่ไม่ได้คงตีมอยู่แต่เปล่า เอาจริงป่ะ ทุกคนอยากเห็นหน้าเกลี้ยงถ้าใครอยากเห็นหน้าเกลี้ยงกดหนึ่งฮะ แต่อยากจริงใจอ่ะวันนี้ อยากเจอคนจริงใจนะมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีหรือเปล่า ยังไง วันนี้ character นี้วันนี้ character นี้ โอ้ย ยิ้มแบบกระชากใจ โอ้ยก็รออยู่ทำเป็นเล่น ชอบหน้าหนวดกด2ชอบหน้าหนวดกด2 โอ้เจ็บคอจริงๆเลยเอาจริงขอกินน้ำหน่อย กด3คือได้หมด เพื่อนเบสมาใส่หนวดด้วยกันไหมเพื่อนเบสมาขายเสื้อหน่อยดิ
น่า
ไหนมาดิ
เออพี่
ดูไม่ได้มีแค่สีเดียว มีตั้งหลายสี
แทนแท น
เฮ้ยเข้าใจเฮ้ยเบสต้องห้าวด้วยเพื่อน
เจ เอ้ย
ต้องห้าวเอ้ย
จะซื้อเสื้อเพื่อนผมเปล่า
เดี๋ยว ต้องใส่หนวดด้วยต้องใส่หนวดด้วย
มันไม่ขึ้นเลย
นี่เอ้ยยังไง
จะซื้อเสื้อผมเพื่อนผมเปล่า ยังไงสีขาวสวยนะ
มานี่มี สีขาวก็สวยสีแดงก็มี
ชอบชอบชอบ
ไฟเช่าไฟเช่าโอ้ยไปแล้วโอ้ไป
โอ้ไป
ขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณนะ
เข้านะ
โอเค เห็นไหมสีขาวเขาก็มี ไม่ต้องสีแดงอ่ะ เอ้ย เบสคุงนะเมื่อกี้นายแบบก็หล่อ เฮ้ย พวงกุญแจหนึ่งไปสั่งในร้านเลย เข้าไลน์ Official ไปสั่งเลยนี่ พวงกุญแจ ไม่ได้มีแค่แบบเดียวแต่ถ้าใครซื้อเซ็ตก็จะได้รับลุ้นรับเข้าใจเปล่าแบบ น้องคู่อ่ะ เบสมีหนวดแล้วเข้าดีเบสไปปลูกหนวดเลยเพื่อน <laughs> โหจังเลย ยองเซโย จะร้องไห้ละเดี๋ยวมันปิดหนวดยังไงอะถามจริง เฮ้ยยังไงอะ มันไม่ได้เห็นไหม พอปิดหนวดแล้วมันแบบ มันดูหวานอะ ทุกคนครับวันนี้มาหา ผมมีเวลาผมก็เลยแวะมาหาทุกคนนะครับผม เอ้ยถูกหวยไปไม่ได้เช็คฮะหวยอยู่กรุงเทพวันนี้ผมตอนนี้ผมมาเชียงใหม่เนาะ โหดจังครับลูกหน้าใสแล้ว ก็จะชวนมาซื้อเสื้อเนี่ยแหละครับวันนี้เดี๋ยว สักอีก5 นาทีผมจะไปแล้วนะโอ้ยสวัสดีครับต้องเอฟกี่ตัวพ่อค้าถึงจะมาส่งโอ้ย เดี๋ยวผมไปหาเลยครับ จากกรุงเทพไปผมเอาไปส่งให้พี่ๆเลยฮะ หนูหวานอยู่แล้วลูก ใครบอกใครบอก ใครบอก ถามจริงใครบอก ไม่เคยหวาน เข้มแต่เด็กเข้มแต่เด็ก ขอร้อง อย่าทำเฟี้ยวแล้วข้าวเหนียวติดฟันขอร้อง เฮ้ย น้องไม่มีปุ๊เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น เดี๋ยวก็มี ค่อยๆค่อยๆต้องค่อยๆเข้าใจบ้าง ผีรอบนี้ รอนานไหมรอนานแล้ว รอนานจะปิดแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ ยังไง จะไม่มากันเลยใช่ไหม มาบอกข่าวไง ว่าพรุ่งนี้จะปิดแล้ว ไม่ไหวยังไงไม่ไหว อ้าวหนวดหาย ครับผม ก็อย่าลืมมาซื้อเสื้อนะครับผม วันนี้มาชวนซื้อเสื้อนะฮะ เพราะว่าเราจะปิดแล้วเราก็เลยรีบมาบอกทุกคนก่อน ว่าเราปิดวันพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนถูกไหม เราปิดวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนครับไลฟ์เสร็จจะไปซื้อยังไงถ้าไม่มานะโอ้ยเดี๋ยวใส่หน่อยถ้าไม่มานะ เจอกันเจอที่ไหนเดี๋ยวดูหน้ามันก่อนแป๊บนึง นี่กระหนกเว้ยกระหนก เจ็บคอแทนไม่เจ็บหรอก มีระบบ safety ในคอโทษที เราซื้อแย้วซื้อแย้วอะไรต้องซื้อเสื้อ ไม่เอาแย้วซื้อเสื้อไม่ซื้อแย้วนี่ ป้าป๋าเหมายังป้าป๋ายังงงอยู่เลยจะเอาสีอะไรอ่ะ เฮ้ยลืม character มันเขี้ยว โหดขนาดนี้โอ้ เสียลงโม่ไม่มาเลยเสียหมดเที่ยว ยังไงแต่เมื่อกี้โทรหาแล้วใช่เปล่า โทรไป Happy New Year ซื้อเสื้อแถมครับเฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ เอาครับแถมยังไงมีคนเดียว เฮ้ย เอาป่าเอาทุกสีเลย มาจัดเลยทุกสี เธอลองไหมหนูได้นี่หนวดจริงไม่ได้หนวดเล่นโอ้โห รอบาดใจเอ้าเอ้าเอ้า หนวดหายอีกแล้วอ่ะ อีกสัก2 นาทีผมจะไปแล้วนะทุกคนผมมา อ้อนนี่แหละให้ซื้อเฮ้ยไซซียังไง เฮ้ย ไซซี ยังไง ฮะ ไซซีก็มาครับสวัสดีสวัสดีด้วย โฟคิงโฟคิงเข้าใจเปล่า เฮ้ยทุกคน รีบๆเข้ามาอุดหนุนนะจะไปแล้วหนวดหาย อะไรคือหนวดหายเนี่ยดกขนาดนี้บอกหนวดหายยังไง มีหนวดแล้วจริงใจ ดูเป็นผู้ชายแบบ90จริงใจแสกกลางด้วยเห็นไหม เดี๋ยวต้องรีบไป กนกรออยู่ มีวอลวันนี้มีวอล
เดี๋ยวไปขึ้นรถเมล์
ไปเจอที่รถเมล์ชนน่ะรู้จักชนไหม อ้าว ใส่ซียังไม่อวดเลยใส่ซียังไม่อวดเลย ใส่ซีไม่อวดเสื้อเลยเดี๋ยวก็อวดรอแป๊บนึง ใส่ซีก็มีไปแล้วทุกคน ไม่มีไม่ได้หรือเปล่า หัวจะยุ่งไปไหนอ่ะมันเป็นสไตล์เข้าใจเซอร์ ไปเดี๋ยวเจอกันในร้านนั่นแหละ ใครมาก็มาใครไม่มาก็ไม่มาล่ะอยู่เนี่ยแหละ ก็ว่ากันไป <laughs> ก็ว่ากันไปทุกคน <laughs> แม่90ลูก90โอ้โห ของจริงเขาไม่พูดเยอะต้องมาซื้อเข้าใจเปล่าจริงใจจริงใจ แถมเสียแล้วงงไม่ได้ มาแถมอะไรของนี้ไม่แถม เฮ้ย ห่อข้าวน้ำมะนาวก็ดี ถ้ามีก็ดี <laughs> เอาเจ็ดมาเหรอ ไหนอะ <coughs> เอาเป็นว่า ใกล้ไปแล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ เป็นปีที่ดี สุขภาพแข็งแรงโรคภัยไม่มาแพ้อะไรวะภัยพานเหรอเขาเรียกอะไรอ่ะ ในวาระดิถีอ่ะเหมือนลุงบอก ขอให้ทุกคนโรคภัย ไม่อะไรนะเขาเรียกว่ามา <laughs> โอเคขอว่าเอาเป็นว่าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็พอ เข้าใจไหม ยังไงจะไปแล้ว ขอให้ทุกคนเฮงรวยๆ มีความสุขเนี่ยสำคัญที่สุดเข้าใจเปล่า นั่นแหละแพ้วพานแพ้วพานแพ้วพานแพ่งพายเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยนัดกันมาก่อนแพ่งพายหรือแพ้วพายหรือยังไง แพ้วแพ้วพานแพ้วพานยังไง อ้าว จะไปแล้วนะ ความสุขมันสำคัญที่สุดขอให้ทุกคนมีความสุขก็พอ นะฮะ ขอบคุณที่อยู่ support กันมา ขอบคุณจากใจเลย หน้าตาเอาเรื่องมากโทษทีพี่หน้าดุอ่ะน้อง เฮ้ย ขอเลขอะไรเอ้าหนวดหายไปไหนอะ <laughs> หนวดหายไปแล้วทุกคนโอเค ก็จะไปแล้วครับทุกคน ขอบคุณนะครับที่ แวะเข้ามาดูไลฟ์นะวันนี้ก็มา Happy New Year ทุกคนเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆสวยๆปังๆนะครับผม แล้วก็ นั่นแหละใครที่กลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยนะครับผม เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย ตลอดปีเลยครับขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะแล้วก็ ไว้เจอกันเมื่อมีโอกาสนะ จะไปแล้ว เจฝ้ายว่าไงครับสวัสดีครับเจฝ้าย เจฝ้ายยังไงเจ ยังไง เรียกทำไม มีอะไรก็พูด คนจริงใจอย่างเรา ต้องพูดเลยไม่ต้องเรียก Love love จะไปแล้ว see you เจอกัน Happy New Year 新年快乐เข้าใจเปล่า ไปแล้วเจอกัน โธ่ เรียกแล้วก็ไม่พูดเอ้าหนวดหายแล้ว โอเคทุกคนเจอกันนะครับไปแล้ว บ๊ายบาย ฮู ฮูบ่าวฮูบ่าวฮูบ่าว เจอกัน บ๊ายบาย ฮูยังฮูยัง โอ้ ไปจริงเอ้า